อ่ะนักเรียนคะก่อนที่เราจะเริ่มคูณเนี่ยเราจะมาหาคำตอบโดยคร่าวๆใช่ไหมด้วยการเอาตัวตั้งตัวคูณนี้มาทำอะไรกันก่อนคะ ประมาณค่าอ่ะขาวขอดูซิว่าใครสามารถประมาณค่าตรงนี้ได้ครูขอเป็นเลขประมาณเต็มเต็มร้อยแล้วกัน นับหนึ่งสองสามค่ะ คุณต้าได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยประมาณเต็มร้อยดูหลักอะไรลูก หลักสิบเป็นเลขเจ็ดเกินครึ่งยัง เกินครึ่งแล้วฉะนั้นจากหกร้อยเลยกลายเป็นเจ็ดร้อยได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งทำนะดูตามก่อนนะคะอ่ะขออีกหนึ่งคน นับหนึ่งสองสาม รันค่ะได้เท่าไหร่คะ อ่ะอันนี้หลักหลักสิบไม่ถึงครึ่งเนาะหลักร้อยเหมือนเดิมได้สี่ร้อย อ่ะขออีกหนึ่งคนจากนั้นเอาค่าประมาณมาทำอะไรกันนับหนึ่งค่ะสองสามค่ะ อ่า พันค่ะทำไงคะ เอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะมาคูณกับสี่ร้อยทำยังไงพันเทคนิค ศูนย์กี่ตัวคะ อ่านี่เนาะหนึ่งสองสามสี่เราเอาศูนย์สี่ตัวนี้มาใส่รอไว้ก่อนนะคะ หนึ่งสองสามสี่แล้วไงต่อคะพัน อ่าเอาสี่ตัวนี้ไปคูณกับสิบเจ็ดที่เหลือเนาะสี่เจ็ดเท่าไหร่คะช่วยตอบได้สี่เจ็ดยี่สิบแปดใส่แปดทด ยี่สิบแปดทด
สอง
สองจากนั้นทำไงต่อคะสี่หนึ่งสี่บวกอีกสองกลายเป็น
หก
หกคำตอบของข้อนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะอ่านให้ฟังเลยลูกหกหกแสนแปดหมื่น่
แสนแปดหมื น
คำถามคือเราคิดตรงนี้มาเพื่ออะไรอ่ะ
ค่าค่าประมาณ
อ่ะขึ้นมาเพื่อประมาณคำตอบคร่าวๆไว้ก่อนใช่ไหมคะจะได้รู้ว่าคาดคะเนไว้ไว้ว่าคำตอบน่าจะประมาณนี้ โอเคคราวนี้เรามาตั้งคูณจริงๆเลย ตัวตั้งของเราคือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณด้วย สี่ร้อยสิบแปด เริ่มต้นต้องคูณอะไรก่อนคะ อ่ะต้องขอเขียนนิดนึงบรรทัดนี้ต้องเกิดจากการเอาแปด แปดคือตัวนี้เนาะตัวคูณตัวแรกหลักหน่วยไปคูณกับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า
เก้า
ตามทันไหม ทันไหมคะ
ทัน ทันค่ะ
ด้วยการเอาแปดคูณอะไรก่อน
แปดคูณเก้า
แปดคูณเก้าได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบสอง
ใส่สองทด
เจ็ด
เจ็ดอ่ะต่อไปแปดคูณอะไร
แปดคูณเจ็ด
แปดคูณเจ็ดได้ ได้เท่าไหร่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกอีกเจ็ดอ่ะช่วยกันนับแต่เร็วห้าสิบหกแล้วก็ห้าเจ็ด หกสิบสามใส่อะไรคะ ใส่สามทดหกอ่ะต่อไปแปดคูณอะไรลูก แปดคูณหกได้แปดหกเท่าไหร่ตอบให้ไหม สี่สิบแปด สี่แปดบวกอีกหกค่ะสี่แปดแล้วก็สี่เก้า ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้าและสุดท้ายแปดหนึ่งแปดบวกห้ากลายเป็น สิบสามโอเค จากนั้นนักเรียนบรรทัดต่อไปเกิดจากอะไรคูณกันคะ
หนึ่งคูณเก้า
ไม่ใช่หนึ่ง สิบ
สิบ
สิบไปคูณกับเหมือนเดิมตัวตั้งเหมือนเดิมคือหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะแต่สิบตัวนี้มีศูนย์ใช่ไหม ฉะนั้นใช้เทคนิคเดียวแบบที่พันคิดเมื่อกี้ได้ไหม ทำไงเลยคะ ใช่ค่ะใส่ศูนย์รอไว้เลยอ่ะม่วงใช้สีพิเศษแล้วกันเนาะให้รู้ว่าศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์ของค่าในหลักสิบที่เราใส่รอไว้ก่อนเนาะอันเก่าเราค่าทิ้งค่ะจะได้ไม่สับสนนะคะ ง่ายมากเลย เจอหนึ่งคูณอะไรก็แล้วแต่ หนึ่งคูณจำนวนใดก็แล้วแต่คำตอบจะเท่ากับจำนวนที่หนึ่งไป คูณด้วยฉะนั้นใส่ศูนย์รอไว้แล้วหนึ่งคูณเก้าได้ ได้ ได้
หก
และได้
หนึ่ง
ง่ายไหม ง่ายมากจบแค่นี้ไหม
ไม
ตัวตัวตัวคูณมันมีสามตัวใช่ไหมอ่ะต่อไปตัวคูณตัวสุดท้ายคืออะไรคะ
่
สี่อะไรลูก
สี่ร้อย
สี่ร้อยคูณกับตัวตั้งเหมือนเดิมหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำยังไงอะ
ไก่ตัวจ้องจ้องตัว
ใส่ศูนย์สองตัวเพราะว่ามันเป็นเต็มสี่ร้อยตรงนี้เนาะใส่ศูนย์สองตัวอันนี้ไม่เกี่ยวกับการที่ไปคูณนะใส่รอไว้ก่อนนะคะที่ตำแหน่งหลักเอาไว้แล้วไงต่อคะนักเรียน สี่คูณเก้าเก้าสี่
สี่คูณเก้า
สามสิบหกใส่หกทดสามอ่าต่อไปสี่คูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปดบวกอีกสาม
เก้าสามเอ็ดสามสิบเอ็ด
ใส่หนึ่งทดสามต่อไปสี่คูณหกหกคูณสี่ได้
สาม ยี่สิบ
ยี่สิบสี่บวกอีกสามกลายเป็น
ยี่สิบเจ็ด
ใส่เจ็ดทด
สอง
สองต่อไปสี่คูณหนึ่งได้สี่บวกอีกสองกลายเป็น แล้วไงต่อจบแค่นี้ไหม
บวก
มันเป็นผลคูณของหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยทีละตัวใช่ไหมแล้วก็เอาเข้ามารวมกันเพื่อเป็นผลคูณของ สี่ร้อยสิบแปดเนาะอ่ะบวกกันค่ะช่วยกันค่ะหลักหน่วยได้เท่าไหร่คะ ได้สองเก้าบวกสามเป็น สิบสองใส่สองทดหนึ่งเทคนิคในนี้มีอันไหนบวกกันได้ครบสิบบ้างสี่เจ็ดหกหนึ่ง หกกับ
เจ็ด
อะไรอะไรรวมกันได้สิบบ้างอ่าเทคนิคเนาะตามหาเลขที่บวกกันได้ครบสิบก่อนหกบวกสี่เป็นสิบสิบเจ็ดสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง อ่ะสามบวกหนึ่งเป็น สี่บวกหกเป็น สิบกับอีกหนึ่งกลายเป็น หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สอง
สามบวกเจ็ดเป็น
สี่
ใส่ศูนย์และทดหนึ่งสุดท้ายใส่ได้อะไรคะ
เจ็ด
คำตอบของเราเนี่ยได้เจ็ดแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองถามว่าห่างจากหกแสนแปดหมื่นเยอะไหม ไม่เยอะ มันยังพอรับได้เนาะ แสดงว่าคำตอบที่มาใส่อะอ่านพร้อมกันได้เท่าไหร่คะเจ็ดแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองเป็น
แปดร้อยยี่สิบสอง เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผ
อ่า
ล
คำว่าสมเหตุสมผลแปลว่าอะไรอะ เออมันน่าจะใกล้เคียงเนาะ มันน่าจะไม่ผิดใช่ไหมเป็นคำตอบที่สมเหตุ สมผล แต่แน่นอนถ้านักเรียนลืมใส่ศูนย์ตรงเนี้ย คำตอบมันต้องถอยหลังกลับมา อาจจะได้ประมาณแค่เก้าหมื่น ใช่ไหม ซึ่งเราประมาณเอาไว้เราประมาณถึงหกแสนเลย มันห่างกันเยอะไหม เยอะไหมคะ ถ้าในกรณีที่เราลืมใส่ศูนย์ใช่ไหมคำตอบอาจจะบวกกันไปกลายเป็นเก้าหมื่นต้องร้องว่าอะไร
เยอะ
เอ๊ะ เฮ้ยประมาณว่าหกแสนแต่มันได้เก้าหมื่นมันน่าจะ ไม่ถูกต้องกลับมาทบทวนดูใหม่
ไม่ถูก
อ่ะคำตอบอันนี้ใส่เลขไทยให้เรียบร้อย เดี๋ยวให้เรียนลองทำข้อไหนเองลองเดาซิ
สองแน่นอน
อ่ะข้อสองเองนะคะอ่ะลองทำได้ค่ะสต็อป